สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิม เล่มนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็นมีดด้ามไม้ ฝักไม้ ความยาว 12 นิ้ว ใบ 8 นิ้ว <coughs> มาให้ทุกท่านได้รับชมความงดงามกันนะครับ เล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ เป็นมีดที่สวยงามแล้วก็เก่าแก่อีกเล่มหนึ่งนะ ใครที่อยากได้มีดเก่าๆเดิมๆนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเล่มนี้ จะมีใบมีดที่หนาดีด้วย ขนาดความยาวของเขาก็เป็นมีดชาวบ้านใช้อะครับ 12 นิ้ว เฉพาะใบเขาก็ 8 นิ้ว ยังไม่ใช่มีดควานช้างนะครับ ความยาวเขายังไม่ได้นะ แต่ก็เป็นมีดที่สวยงามแล้วก็น่าสะสมเหมือนกัน ศิลปะสไตล์ชาวบ้านนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าหาก การรีวิวครั้งนี้อาจจะ แสงน้อยไปหน่อยเพราะว่า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับ ยังไงทุกคนถ้าอยากได้รูปชัดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวรบกวนแอดไลน์มาขอกันได้นะครับ จะถ่ายแบบสวยๆชัดๆให้เลย เล่มนี้นะครับ กันเขาทำมาจากเหล็กดำนะ สภาพก็จะ ตามการใช้งานนะครับ มีดอายุเป็นร้อยปีแล้ว แล้วก็เก็บกันมาหลายรุ่นแล้วแหละ อันนี้ได้มาจากรุ่นลูกเขานะครับ เป็นมีดของคุณพ่อเขา อ๋อไม่สิ เป็นของคุณปู่เขาเลย พ่อได้รับมาจากปู่อีกทีนะครับ เขาก็ได้รับมาจากพ่อเขาอีกทีหนึ่ง 3 รุ่นกันไปเลยทีเดียว ลายเสมา ใบโพเต็มใบแบบโบราณนะครับ ศิลปะช่างชาวบ้านทั้งสองฝั่งนะครับ สวยงามมาก ใครที่กำลังมองหามีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่ม ที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้และเป็นมีดยุคต้นๆนะครับ ความยาว 12 นิ้วเนี่ย แนะนำเล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่เก่ามากเลย ผ่านการใช้งานมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ พุทธคุณดีเยี่ยม ใครที่อยากได้เรื่องของพุทธคุณนะครับ ไม่ต้องไปสรรหามีดที่ราคาหลักแสนหรอกครับ เอาแค่ด้ามไม้ฝักไม้ก็พอ พุทธคุณดีเหมือนกันหมด มีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมเนี่ย เป็นมีดที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมท่านนะครับ พอด้ามไม้ฝักไม้มีชื่อเสียงมาก็ ออกเป็นมีดด้ามงากันมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว แล้วก็คนที่เขานำไปพกติดตัวกัน ก็ได้รับสิ่งดีๆกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับ หรือนำไปทำน้ำมนต์ก็ล้างอาถรรพ์อย่างเงี้ย <coughs> ก็เลยทำให้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีการใช้ด้ามงาขึ้นมานะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มความเป็นสิริมงคลนั่นเอง แต่จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของพุทธคุณเนี่ยเหมือนกันหมด จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้หรือด้ามงาฝักงา พุทธคุณดีเหมือนกันนะครับ แต่ที่ต่างกันก็คือเรื่องของราคา ด้ามไม้ฝักไม้จะราคาถูกกว่าพวกด้ามงาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมที่เป็นเล่มแรกในชีวิตก็แนะนำเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ พุทธคุณดีครับ แต่ว่าราคายังพอ จับต้องได้นะครับ วันนี้แสงค่อนข้างน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหาก ถ่ายออกมาแล้วมันเห็นรายละเอียดไม่ชัดนะ อันนี้พยายามใช้แสงแฟลชมือถือช่วย ก็ทุกคนลองพินิจพิจารณาดูกันนะครับ ชอบก็โทรมาถามราคากันได้ครับ สนใจนะทักไลน์มาแล้วก็โทรมา ผมจะสะดวกอยู่2ช่องทางนะครับ <coughs> เล่มหนา ใบใหญ่ งดงามครับเล่มนี้ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบ อย่าลืมนะครับ นึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมต้อง นึกถึงอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะนำมาไลฟ์ให้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวรอแสงดีๆก่อนจะนำมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ดูไปกันคร่าวๆก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ